ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อิตาลี วันนี้ก็จะทำการมาสก์หน้าให้ลุงกึดนะคะ แกก็ตกใจ เพราะว่ามันเย็นมากนะคะ การที่เราได้ไปเดินตากแดดตากลมตากฝน กลับมาเข้าบ้านเราจำเป็นที่ต้องล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ทาครีมบำรุงนะคะ มาสก์หน้าบ้างสักอาทิตย์ละ
Dat is de bedoeling, hè?
1-2 ครั้ง
De lucht
ก็
die
ดีต่อผิวของเรานั่นเอง
Maakt je huid droog.
จากนั้นทิ้งไว้สัก 10-15 นาที ก็ล้างออก แล้วก็เช็ดโทนเนอร์นะคะ หลังจากนั้นก็ให้ใช้ซีรั่มสำหรับ
En nu neerleggen.
บำรุงผิวระหว่างกลางคืน จากซีรั่มเสร็จแล้วเราก็จะมาทาครีมระหว่างกลางคืนนะคะ ครีมสำหรับกลางคืนเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็สำหรับใครที่มีริ้วรอยก็ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของเรตินอลหรือว่า
Goed, hè?
ครีมที่มีส่วนผสมของการลดริ้วรอยนะคะ เพราะว่าปุ๊เป้กับลุงกึดก็อายุเริ่มเยอะนะคะ จำเป็นที่จะต้องดูแลผิวทุกๆวัน
Ting.